สวัสดีค่ะ ทุกคน
วันนี้ทำอะไรคะ house
วันนี้ทำ mini mini house mini mini house
อ๋อทำบ้านค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ใช่ ใช่สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้
อันนี้คือแป้ง
อันนี้คือแป้ง อันนี้คือแป้ง
อันนี้คือแป้ง อันนี้คือแชมพู
อันนี้คือแชมพู
เอาไว้ ใช่แชมพู
เอาไว้ทำอะไรคะสระผมหรือเปล่าลูก
เอา ใช่อันนี้ก็เอา อาบน้ำด้วย
ใช้อาบน้ำด้วยเลยคะอุ้ยสงสัยต้องจะรีวิวสินค้าได้แล้วค่ะตอนนี้
ใช่
<laughs> ใช่ไหม วันหลังต้องไปเอาขนมมารีวิวให้คุณลุงคุณป้า FC ดูค่ะ
ใช่
แล้วก็วันนี้ทำอะไรคะวันนี้ป๊าป๊าจะพาไปไหนเนาะ
วันนี้ผมก็จะไปหมูขี้ไทย
<laughs> วันนี้จะพาไปบ้านบอลค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ป๊าป๊าโรเบิร์ตก็หยุดค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่25ค่ะเนาะ ว่าจะพาทุกคนไป เข้าป่าเก็บเห็ดหน่อยค่ะแต่ว่าฝนตกค่ะนนข้างนอกมืดค่ะอาทิตย์นี้ตกทุกวันเลยค่ะวันนี้ตกทั้งวันค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกค่ะช่วงนี้ก็ 10 โมงเช้าค่ะฝนตกแบบนี้ค่ะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะกิฟว่าจะพาทุกคนไปหาเดินป่าดูเห็ดในป่าหน่อยค่ะก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ต้องพาบิเดียไปเล่นในบ้านบอลค่ะวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองแล้วก็ร่วงค่ะ ร่วงหมดแล้วค่ะเนี่ยเก็บไปแล้วรอบนึงค่ะพากันกวาดไปแล้วรอบนึงนู่นค่ะใบไม้ก็เหลืองค่ะถ้าเรามองไปเห็นค่ะเนาะแล้วก็วันนี้เที่ยงคืนค่ะ นาฬิกาก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะทุกคนปกติตอนนี้ค่ะเนาะ ไทยกับยุโรปเนี่ย ไทยจะเร็วกว่าค่ะเวลาจะเร็วกว่า5 ชั่วโมงค่ะถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ แต่จะเข้าเนี่ย เข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเข้าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเวลาก็จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาไทยก็จะเร็วกว่า6 ชั่วโมงค่ะวันนี้เที่ยงคืนค่ะก็เวลาก็จะเปลี่ยน ทุกวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาทุกปีค่ะ
ไม่ชอบอะโวคาโด
อะไรนะลูก
โฟกัสหรือมอชอบไหม
ไม่ชอบเลยเหรอลูก ไม่ชอบก็ไม่กินโอ้มันก็ดีต่อสุขภาพ นี่ค่ะเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ทานข้าวก่อนค่ะแล้วก็ไปเล่นที่บ้านบอลใช่ไหมลูก <laughs> เย้ วันนี้ให้ทานผลไม้ค่ะ น้องบิเดียกินขนมปังไปหมดแล้ว2 แผ่นค่ะใช่ไหมคะกับแฮมไก่ใช่ไหมคะ
บ้าบอ
เอา ทานผลไม้ให้หมดก่อนค่ะ มีอะไรบ้าง มีกากีค่ะ ภาษาไทยเรียกอะไรคะ ลูกกากี เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ หวานมากเลยค่ะ นี่ยังไม่สุกค่ะน้อง
กากี
กากีกระส้ม
กา กากีคือภาษาอะไร
ภาษาดัช <laughs> อะโวคาโดไม่ชอบเลยค่ะน้องวีเดียนะ ไม่กินเลย
น้องอยากกินไหม
อยากกินเอาไว้ให้หม่าม้ากินชอบ ไปเอากินให้หมดเลยค่ะ ส้มก็กินให้หมดเลย
น้องอยากจะเอาสีจะให้เขา
กินเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นที่บ้านบอลค่ะ อ้ำก่อนลูก อ้ำ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะ เราก็ได้พาป๊าป๊าโรเบิร์ตไปหาซื้อรถค่ะ บิเดียก็ดีใจค่ะ โน่นแต่งตามาอย่างสวยเลยค่ะ พาป๊าป๊าไปดูรถค่ะเนาะ โรเบิร์ตเขาก็หารถค่ะ หารถ มือสองมาได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารถของเราเก่าแล้วค่ะ รถที่เราใช้อยู่นี่ก็เป็นรถของพ่อกับแม่ของโรเบิร์ตค่ะเนาะ ก็ใช้งานมาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ แล้วรถคันเก่าของเราก็เช็ค APK ก็คือการเช็คสภาพรถประจำปีค่ะ ปีนี้ก็ไม่ผ่านค่ะ เพราะว่ามีอะไรตัวไหนไม่รู้ค่ะที่พังแล้วก็ทางร้านที่เช็คให้เราประจำทุกปีค่ะ ก็ หาอะไรให้ไม่ได้ค่ะ โรเบิร์ตแกก็เลยต้องหารถใหม่ค่ะพอเราเช็ค APK ประจำปีไม่ผ่านค่ะ แล้วก็ถึงวันที่เราต้องต่อ APK ค่ะ ก็คือเช็ครถประจำปีให้ผ่านค่ะ เราต่อไม่ทันค่ะ ค่าปรับมาถึงบ้านอย่างเร็วค่ะ ทุกคนเสียค่าปรับไป 7,500 บาท พอดีโรเบิร์ตเขาเห็นรถคันหนึ่งค่ะ ที่ฮาร์เกมาค่ะ เขาโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตค่ะเนาะ แกก็ชอบมากเลยค่ะ ก็เลยพากันมาดูค่ะ ขับรถมาจากบ้านก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ก็เป็น garage ของเขาค่ะ นี่ค่ะ เป็นรถที่ป๊าป๊าโรเบิร์ตชอบมากเลยค่ะ เห็นแล้วชอบอยากมาซื้อเลยค่ะ แล้วก็มันจริงเหรอคะทุกคนแกเช็คค่ะ รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อ Audi ค่ะ ซื้อมาเมื่อปี 2020 ค่ะ เป็นรถ มือสองค่ะเนาะ ก็ใช้งานมาแล้ว 5 ปีค่ะ วิ่งแค่ 18,000 กิโลเมตรเองค่ะ โรเบิร์ตแกก็เช็ค NAP ค่ะ ก็คือ kilometerstand ค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกค่ะเนาะ ก็แกก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นรุ่น Q3 ค่ะทุกคน นี่เปิดท้ายออกมาเอาบีเดียเข้าไปใส่ <laughs> ได้เลยค่ะ บีเดียก็ตื่นเต้นค่ะเห็นรถ ก็อยากจะเข้าไปนอนด้วยค่ะ รถคันนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลาค่ะเนาะ แล้วก็จะมีระบบนำทาง มีกล้องหลัง มีเก้าอี้ปรับความอุ่นค่ะ รถคันนี้เขาโพสต์ขายแค่ 1 วันค่ะ โรเบิร์ตก็รีบมาดูเลยค่ะ แล้วก็รีบติดต่อเจ้าของ garage ค่ะ แล้วก็รีบมาดูเลยค่ะ เพราะว่าแกดูมาหลายคันแล้วค่ะ แล้วก็คันที่ดูมาเนี่ยมันวิ่งมาหลายกิโลค่ะ เป็นแสนกิโลค่ะ แล้วก็ราคาก็แพงกว่าคันนี้ค่ะ ดูข้างในค่ะ ทุกคนข้างในยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ คนขายบอกว่าเจ้าของนี่อายุ84 ปีแล้วค่ะ เป็นคนชอบรถค่ะ แล้วก็เขาซื้อคันใหม่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ไม่ค่อยได้ขับเลยค่ะ โรเบิร์ตมาเห็นรถก็ถูกใจใช่เลยค่ะ คันนี้ก็ พากันดูแล้วก็บิเดียก็ดีใจค่ะบอกว่าสีดำค่ะป๊าป๊าสวยสีดำสวยเขาบอก อันนี้เป็น garage นะคะ ทุกคนที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า garage มันจะเป็นโรงรถค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ซ่อมรถมีที่ล้างรถเนี่ยค่ะ ขายรถด้วยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆค่ะเนาะไม่ใหญ่ค่ะ พอดูแล้วถูกใจค่ะ ก็ขอลองขับเลยค่ะโรเบิร์ตก็ขอลองขับค่ะ ขอลองรถหน่อยค่ะ ว่ารถจะแรงหรือเปล่า อันนี้เป็นข้างหลังค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราพากันขับรถออกมาข้างนอกค่ะ ลองรถก่อนค่ะ โรเบิร์ตบอกว่ารถขับดีมากเลยค่ะ power เยอะค่ะ แกก็ไม่เคยขับ Audi ค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะเป็นครั้งแรกของป๊าป๊าโรเบิร์ตที่ซื้อรถเลยนะคะ ไอ้แกใช้ของรถไอ้พ่อกับแม่มาตั้ง10 15 ปีแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่พ่อขับรถไม่ได้แกก็ช่วยขับรถให้พ่อกับแม่ค่ะเนาะแกบอกว่าขับดีค่ะ ข้างหน้าก็นั่งสบายค่ะ เพราะว่าโรเบิร์ตแกเป็นคนขายาวค่ะ ต้องซื้อรถต้องนั่งให้สบายกับเวลาเราขับค่ะเนาะข้างหลังก็นั่งสบายค่ะ กิฟกับบิเดียก็นั่งสบายค่ะสำหรับเราสามคนนี้พอดีเลยค่ะสำหรับกิฟก็แล้วแต่แกค่ะ แกชอบคันไหนก็ไม่ว่าค่ะเนาะก็ซื้อเลยค่ะ นี่แกบอกว่าขับสบายเลยเขาบอกเขาก็นี่แหละค่ะพาขับรอบหมู่บ้านเลยค่ะ โรเบิร์ตลองขับแล้วถูกใจค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้เลยค่ะ เขาก็ขายอยู่ที่ราคา 29,750 ยูโรค่ะ เขาลดให้เรา 750 ยูโรก็เหลือ 29,000 ยูโรค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็1,100,000 บาทค่ะ รถรุ่นนี้ถ้าเราซื้อใหม่ก็อยู่ที่คันละ 2 ล้านบาทค่ะเนาะ นี่ข้างหลังมีแอร์ให้ด้วยค่ะ หน้าร้อนไม่ต้องห่วงค่ะ เย็นสบายค่ะ หลังจากลองรถเสร็จค่ะ เราก็เอารถมาคืนที่ garage ค่ะ ส่วนรถคันเก่าของเราค่ะ ทุกคนขายได้อยู่ที่ราคา 750 ยูโรค่ะ เราก็มา turn เอาคันใหม่ค่ะเนาะได้แค่ 30,000 บาทค่ะ กิฟสงสารแล้วก็เสียดายรถมากค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ ทุกคนพี่เขาเปิดให้ดูยังใหม่ ๆ อยู่ค่ะ บีเดียก็ชอบใหญ่ค่ะ เชียร์ป๊าป๊าให้ซื้อใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ สรุปว่าป๊าป๊าโรเบิร์ตซื้อค่ะ 29,000 ยูโรค่ะเนี่ยเขาลดให้ 750 ยูโรค่ะ ทุกคน เออบีเดียชอบไหม เออบีเดียก็ชอบค่ะป๊าป๊าก็เลยต้องซื้อให้น้องบีเดียคันใหม่ค่ะเนาะส่วนคันเก่าค่ะเขาบอกว่าขายได้ 750 ยูโรค่ะ ทุกคนโอ้อยากจะร้องไห้ค่ะนู่นจอดอยู่ตรงนู้น กิฟเสียดายรถค่ะเนาะแต่ก็เก่าแล้วค่ะ 20 ปีเราใช้มา เราก็ต้องเปลี่ยนบ้างค่ะเนาะโอ้ เออบีเดียปะ We gaan naar huis ไปเดี๋ยวค่อยมารับค่ะอีก2 อาทิตย์ค่ะเนาะเขาต้องทำเรื่องเอกสารอยู่ <laughs> เออไป we gaan ถึงเวลาพาเด็กไปบ้านบอลแล้วค่ะ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยฮัลโหลเด็กดีใจหรือเปล่า <laughs> ดีใจไหมจะได้ไปบ้านบอลละ ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
โอ้นางกินลูกอมอยู่ค่ะ โอ้พ่อปะ ผู้ขับรถแท็กซี่ของเราค่ะ ตลอดทุกเส้นทาง <laughs> อากาศวันนี้ค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ไม่หยุดเลย โอ้โหบิเดียรถจอดมายันนี่เลยค่ะ นี่ค่ะป้ายเขียวๆข้างบนเนี่ยมังกี้ทาวค่ะ บ้านบอล โอ้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะคะไอปิดไอช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ1 อาทิตย์เนาะ โอ้เราไปจอดรถในบิเดียเอ้ยจะได้ไปเล่นไหมเนาะทีนี้ อันนี้เป็นร้านนวดไทยนะคะ ทุกคนตรงนี้ ร้านนวดไทยค่ะ นี่ค่ะ พากันเข้ามาถึงไอ้นี่แล้วค่ะ บ้านบอลค่ะ เฮ้ยบิเดียจะไปเล่นอันไหน โน่น อันไหนลูก ไม่ไปกระโดดแล้วไปกระโดดไหมตรงโน้น ค่าตั๋ว400 บาทค่ะทุกคน เต็มด้วยค่ะเฮลมาโฟ อ่ะไปเลยวิ่งไปเลย ไปเลยวิ่งไปเลย อ๋ออยากให้พ่อไปด้วย เดี๋ยวมานั่งรออยู่ตรงนี้ ข้ามมา มาคนเดียวไม่มีเพื่อนเอาพ่อไปเล่นด้วยแล้วค่ะ ค่าตั๋วน้องบิเดีย400 บาทค่ะเนาะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องจ่ายค่ะ เล่นได้ตามสบาย <laughs> มาแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ <laughs> ขึ้นไปอีกแล้วค่ะ <laughs> อ่ะลงมาเลย เอ้ยอ่ะลงอ่ะโอ้โหลงธรรมดาไม่เป็นค่ะโลกไม่จำ <laughs> ต้องลงแบบนี้พาเด็กเล่นที่บ้านบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยก่อนค่ะ พาป๊าป๊าโรเบิร์ตไปฉลองรถใหม่ค่ะ
มีเพื่อนด้วย
โอ้มีเพื่อนด้วยค่ะไม่ใช่ไหมบิเดียมีเพื่อนเหรอคะ
ใช
เออ่น้องชื่ออะไรคะเพื่อนชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
ชื่อน้องปรียาค่ะ พอดีไปเล่นที่บ้านบอลเจอพี่คนไทยด้วยค่ะ แล้วก็มีลูกด้วย4 ขวบเท่าบิเดียเลยค่ะ ใช่ไหมคะ โอ้พากันเล่นด้วยกันแป๊บเดียวอยากไปนอนบ้านน้องปรียาแล้วค่ะไอ้น้องบิเดียค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปใช่ไหมคะเออเดี๋ยวนัดกันมาเล่นด้วยกันใหม่เนาะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ เราขับรถออกมานอกเมืองค่ะ ร้านอาหารอยู่นอกเมือง แค่9 นาทีค่ะ ขับรถมาจากในเมืองเรียววาเดนค่ะ โรเบิร์ตบอกว่าอยากมาทานข้าวนอกเมืองค่ะ <laughs> ร้านนี้ยังไม่เคยมาค่ะ เป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่นกับจีนค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะเนี่ยอยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะ เห็นแกบอกว่าเพื่อนบอกว่าอร่อยค่ะ เพื่อนที่ทำงานบอกว่าเขามากินแล้วอร่อย ก็เลยอยากมาลองดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง กิโซโรชื่อร้านค่ะ ถึงแล้วบิเดีย แป๊บเดียวค่ะเนี่ย ต้องรีบวิ่งแล้วบิเดีย ฝนตกมาแรงแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ร้านอาหารค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกค่ะ นี่เป็นที่จอดรถค่ะ บิเดียสั่งอะไรไปแล้วคะ อันนี้เราสั่งจากแท็บเล็ตได้เลยค่ะทุกคนคนละ3อย่างใช่ไหมคะ
ดูได้ไหม
กินไม่อั้นแล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่ด้วยค่ะ
ขอนั่งกับหมาม่า
โอ้ยกินไม่อั้นค่ะ นี่เป็นบรรยากาศใน ร้านค่ะ ร้านสวยมาก
Ja, maar
ข้างนอกดูเหมือนร้านเก่าๆแต่ข้างในร้านสะอาดมากค่ะ
deze is voor eten
Kijken, wil ook kijken.
ผู้ใหญ่นี่คนละ
Eten pastel.
1,300 บาทค่ะ
Kan je uitzoeken.
ของบีเดียนี่400
Ja?
บาทค่ะ
Ja.
แต่ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะทุกคน
Maar dit voor mama.
อาหารมาเร็วมากเลยค่ะ สั่ง ยังไม่ถึง2
Maar dit
นาทีเลย ถึงแล้ว
Mama, dit is voor mama.
Proost.
อ้ำโอ้ frikandel โอ้
Oh, kijk eens, Lydia.
Dankjewel. Heb je besteld?
Ja, voor Lydia.
ว้าว อันนี้ของน้องบีเดียค่ะ
Deze voor jou,
frikandel
voor ons. Maar Lydia pakt.
สั่งกุ้งเทมปุระเหรอคะ อร่อยไหมบีเดีย yummy ไหม
ใช่
ใช่ อร่อยค่ะ กินให้คุ้มเลยนะ400 บาท ผู้ใหญ่นี่คนละ1,300กินไม่อั้นค่ะ แต่น้ำนี่เราต้องจ่ายเองค่ะ จ่ายเพิ่มขวดนี้ก็120 บาทค่ะ น้ำไอซ์ซีค่ะเนาะ น้ำชาเย็น Lekker Yummy
Wil je ook proeven?
โรเบิร์ตก็เอารุมปียามาค่ะปอเปี๊ยะโอ้ยอย่าไปกินหางมันไหมล่ะลูก เอาหางออก เอาหางออก เออ เอาหางออก ร้านแบบดีมากเลยค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆเมืองเรียววาเดนค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาต้องมาลองค่ะเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งแบบจ้องเวลา2 ชั่วโมง <laughs> กินไม่อั้น อันนี้กินได้สบายๆเลยค่ะ โปรชนแก้วค่ะ
Proost.
ฉลองรถใหม่ for new the auto for papa บิเดียจ่าย
Mm.
มาฉลองรถใหม่ค่ะ พาบิเดียมานี่ เลยค่ะมาทาน
Moet kijken,
ข้าวค่ะเนาะ
heel mooi.
ช่วงปิดภาคเรียนค่ะ1 อาทิตย์ อันนี้โอ้โหกิฟสั่งไอซูชิมาค่ะเนี่ยอร่อยไหม yummy โอ้ร้อน <laughs> ร้อนค่ะ
Heet Lydia?
มันเป็นไง กินให้หมดเลยนะวันนี้บีเดียลองกินอะไรคะซูชินี่มันต้องกินกับซอสบีเดียเหมือนน้ำปลาเลย <laughs> ซอสซีอิ๊ว
ไม่ชอบมันเจ็บ
ไม่ชอบเหรอ อร่อยไหมลูก นางถามว่านี่เป็นข้าวเหนียวเหรอคะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเหรอบีเดียไหนชิมดิ
ไม่เอาไหม
ไม่กินนางไม่ชอบอะโวคาโด
ไม่ใจอ่ะ
โอเคเดี๋ยวมาม่าจัดการเอง มาอีกแล้วค่ะยำสาหร่ายค่ะเนี่ย แล้วก็มีผัดเนื้อด้วยค่ะนี่เนื้อ อร่อยมากเลยค่ะ ซูชิก็อร่อยค่ะ แล้วก็มีกุ้งค่ะกิฟสั่งผัดกุ้งมา ของป๊าป๊าโรเบิร์ตหมดไปแล้วค่ะ ผัดเนื้อ ใส่ขิงอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็นไก่เหรอ beef เหรอป๊าป๊า
Nee, kip voor Lydia.
อันนี้เป็นไก่ทอดค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดของน้องบีเดีย บีเดียบอกว่าเนี่ยค่ะปลาหมึกอร่อยมาก บีเดีย vindt heel lekker ค่ะอาชิมสิ even proeven โอ้มีใช้มีด มีใช้มีดด้วยค่ะ กินให้คุ้มไปเลยนะคะ วันนี้กินไม่อั้น
เราได้แล้ว
ไหนชิมสิ บอกคุณลุงคุณป้า FC สิอร่อยไหม
Ik ga even deze.
ยำสาหร่ายอร่อยมาก ยกนิ้วเลยค่ะ นี่คนกินเนื้อค่ะเนี่ย ชอบทานเนื้อวัวมากค่ะ ผัดเนื้ออร่อยมากเลย
Ah, mushroom.
โอ้นี่โรเบิร์ตสั่งผัดเห็ดชิมปิยองมาอีกค่ะ
Magic mushroom. Dankjewel.
น่าอร่อยมากเลย Lekker ไหม Alles lekker hier. อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ
Mm.
เป็นไงปีกไก่ทอด
ร้อน ร้อน
ร้อนร้อน
Mushroom. Even die proeven van Lydia.
ร้อน ร้อน เป็นไงบิเดียไหนหันหน้ามาดูหน่อยกินไก่ เป็นไง บอกคุณลุงคุณป้า FC อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะกินเยอะๆเลยลูก มีดไม่พอต้องซ่อมด้วยค่ะ <laughs> ตัดก่อน <laughs> น่าซีเรียสมากอ้ำเป็นไง
Goed zo.
โอ้ยนางกินเยอะมากเลยค่ะ คุ้มมากเลยเนาะ อร่อยไหมลูก โอ้ย
Stoofvleesbeef.
Stoofvlees
Stoofvlees.
โรเบิร์ตไม่พอค่ะสั่งเนื้ออีกแล้ว เนื้อนี่ค่ะ เนื้อตุ๋นหวานค่ะ Ik vind het zoet. กิบชิมไปแล้วค่ะ Lekker
Mhm.
อันนี้อร่อยหมดค่ะ <laughs> อร่อยทุกอย่างเลย
Maar een beetje veel hoor.
เออ
Hm?
ได้เยอะค่ะ นี่ไก่ค่ะ กิฟสั่งมาอีกแล้ว อันนี้กุ้งนึกว่าได้สองไม้ได้ไหม เดี๋ยวบิเดียเอาไหม สเปกจ้ะเม็ดหน่อไม้ฝรั่งเอาไหม อันนี้กินจนบิเดียกินเยอะมากค่ะ
เอ๊ะ
ทั้งไก่ทั้งปลาหมึกทอด
แต่น้องไม่เป็นเด็กน้องจะชอบนี้ไหม
ตอนบิเดียเป็นเด็กบิเดียชอบไหมไหนหันหน้ามาให้คุณลุงคุณป้า FC ดูหน่อยนี่มันร้อนอยู่ลูก
ยังมี
ไหนหันหน้ามาดูหน่อยใส่กล้องหน่อยแล้วก็ชิมดิอร่อยไหมรีวิวหน่อยรีวิวอาหารหน่อย เอาทิ้งทำไมกินเลยนั่นเป็นหมูสามชั้นนั่นน่ะ จริง
อันนี้ใช่ไหม
Maar je moet start.
ๆหมูสามชั้น
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกินเลย เป็นไง เบคอนพันกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> นั่งกินแต่เบคอน เป็นยังไง เอาหน่อไม้ฝรั่งไว้ให้มาม่าก็ได้ เป็นไงอร่อยไหม
Tadaa.
โอ้เป็นไงป๊าป๊า กุ้ง ชอบกุ้งด้วยค่ะโรเบิร์ตเนาะ นึกว่าได้สองไม้อีกเลี้ยงเฮฟเซเคฟทเวมาเล่นเองจ้ะนึกว่า สองไม้เออได้ไม้เดียว
Bewaar voor jou.
ไม่เป็นไรสั่งได้อีกค่ะ แซลมอนของบีเดียค่ะบีเดียบอกว่าอยากกินอันนี้ ใช่ไหมคะ
อืม
จะกินแซลมอนก็ได้นี่ จับเอา อ่ะมาป้อนอ่ะ นางชอบปลาแซลมอนมากค่ะ เป็นไง เฮ้ย มันชิ้นใหญ่ไปไหม
อืม
ได้ไหม มันเป็นยังไงทีนี้ เอ้ย กินข้าวเหนียวเหรอ กินข้าวเหนียวไหม
อะ
อันนี้ของบีเดีย
อันนี้อยากเอา
อืม เอา กินให้หมดนั่นน่ะ โอ้จะทำแบบนี้ใช่ใช่ใช่ เอาทำอ้ำไปทีนี้ ต้องทำแบบนี้ค่ะ อืม ข้าวใส่ด้วย กินข้าวเหนียวเข้าไปอยู่แล้วค่ะทีนี้อิ่มแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> ไหนขอชิมอันนี้หน่อยบิเดียอร่อยไหมแซลมอนเหมือนกันเหรอ คำใหญ่มาก
Hello Salmon. Hello Salmon. Hello Salmon.
ยังไม่พอค่ะบิเดีย อยากกินกุ้งเทมปุระอีก <laughs> กินให้หมดเลย2ชิ้นให้บิเดียหมดเลยค่ะของป๊าป๊าโรเบิร์ตก็มีเนื้อแกะมาด้วยค่ะ เนื้อแกะมาสุดท้ายแล้วค่ะ เอากินให้หมดสิ เดี๋ยวกินเสร็จก็เดี๋ยวจะพาน้องบิเดียกลับบ้านไปนอนแล้วล่ะค่ะพรุ่งนี้กิ๊บก็ต้องทำงานกันเนาะคลิปนี้ก็ป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ดีใจมากเลยค่ะเนาะได้รถค่ะรถใหม่ค่ะเก่าเขาใหม่เราค่ะ <laughs> ป๊าป๊าก็ดีใจค่ะก็เลยพาเรามาเลี้ยงใช่ไหมบิเดีย ขอบคุณป๊าป๊ามากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เอาบิเดียบ๊ายบายก่อนค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ ยังไม่พอค่ะทุกคนมีไอศครีมด้วยค่ะ รวมไอศครีมด้วยค่ะเนาะคนละ1,300ผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ของบิเดีย400นึกว่าไม่มีไอศครีมค่ะ <laughs> เล็กเกินเนาะบิเดียกับป๊าป๊าก็เลยไปตักไอศครีมมาอีกค่ะเนาะโอ้ยเล็กเกินไหมอร่อยไหมบิเดียของบิเดียดูค่ะตั้งหลายสีเลยนุ่น ของโรเบิร์ตทั้ง slagroom ค่ะวิปครีมด้วย Lecker เอา bye bye ก่อนป๊าป๊า
Mhm.
ขอตัวลาจริงๆแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> อิ่มแล้วก็กลับบ้านค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกรอบหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Max.
Bye bye.